สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้Fangมี Honda Jazz สวยๆนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส ปี สองพันสิบเก้า นะคะ สีดำเกียร์ออโต้นะคะ ใช้งานไปเพียงแค่ เก้าหมื่นสองพัน กว่าโลเท่านั้นค่ะ ราคาตั้งขายนะคะ อยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ เก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจสามารถสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง ห้า สาม เก้า สาม หก หก นะคะ หรือว่าจะเข้ามาดูรถจริงได้ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีนะคะ เปิดทำการทุกวันเลยค่ะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ เส้นหนาๆสวยๆเลย มาพร้อมกับไฟหน้า แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ได้เป็นไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ในส่วนของป้ายทะเบียนนะคะ เดี๋ยวทางบริษัทเพชรยนต์ของเราจะทำการเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้นะคะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลย ถัดมานะคะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ได้เป็นแม็กขอบ สิบหก นะคะ แม็กเดิมแท้โรงงานค่ะ อ่า แม็กสวยๆเลยนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยค่ะ สำหรับคันนี้จะได้เป็นระบบกุญแจคีย์เลสนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานทุกบานนะคะ ลูกค้ารับประกันโครงสร้างไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนค่ะ ภายในจะได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ เดินด้ายด้วยสีแดง คันนี้ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะคะ ลูกค้าเพิ่งขับเข้ามาถึงบริษัทเองนะคะ ยังไม่ได้ทำการล้างหรือว่าปรับสภาพใดๆเลยนะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มีระบบ Cruise Control มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ หน้าจอนะคะ ได้เป็นหน้าจอ ดี วี ดี นะคะ Air Auto แล้วก็ได้เป็นระบบ Engine Start ค่ะ ภายในสวยๆเลยนะคะ รับประกันถ้าล้างขัดเคลือบสีแล้วนะคะ คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ด้านหลังได้เป็นเบาะผ้านะคะ สวยๆเลย เบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ ฝ้าเพดานด้านบน ไม่มีรอยยัน รอยขีด รอยขูดใดๆเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดด้านหลังนะคะ ลูกค้าได้เป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามนะคะ ไฟท้าย แอล อี ดี มีกล้องถอยติดตั้งจากโรงงานมาให้นะคะ กระจกเดิมนะคะ จากโรงงานทุกบานค่ะ หัวน็อตนะคะ ตามซอกประตู ไม่มีถูกไขไม่มีขยับเลยนะคะ เบาะสามารถพับได้นะคะ ลาบไปแบบนี้เลยอ่ะ พับลาบไปได้เลยนะคะ อันนี้เดิมๆนะคะ ลูกค้ายังไม่ได้ทำการล้างหรือว่าปรับสภาพใดๆเลยนะคะ ภายในก็จะมีเป็นยางอะไหล่ให้ เหลี่ยมสันรถคมชัดเจนนะคะ ทั้งคันเลย ไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่นสองพัน โลเท่านั้นนะคะ คันนี้ราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลย หัวน็อตนะคะ ลูกค้ายังมีสีมาร์กจากโรงงานติดอยู่เลยนะคะ กระจกเดิมโรงงานนะคะ ทุกบานเลย กระจกเดิมโรงงานทุกบานนะคะ เพจรถนะคะ ก็ยังคงติดอยู่ชัดเจนค่ะ หัวน็อตตามซอกประตูต่างๆนะคะ ไม่มีถูกไขไม่มีขยับเลยนะ สวยๆเลยนะคะล้อแม็กขอบ สิบหก นะคะ แม็กเดิมแท้โรงงาน ในส่วนของรายละเอียดตัวโครงสร้างหน้ารถนะคะ ลูกค้า คันหน้าเดิมๆเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับนะคะ ไม่มีถูกไขเลย เม็ดอาร์ตกลมๆเลยนะคะ สีมาร์กจากโรงงานก็ยังคงติดอยู่ชัดเจนนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆนะคะ ไม่มีไหลมีเยิ้มแน่นอน อย่างที่ฟางแจ้งไปนะคะ ลูกค้าคันนี้เพิ่งขับเข้ามาถึงบริษัทนะคะ ยังไม่ได้ทำการล้างหรือว่าปรับสภาพใดๆเลยนะคะ รับประกันโครงสร้างนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนนะคะ สวยๆเลยนะคะสำหรับ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า RS สีดำคันนี้นะคะ ปี สองพันสิบเก้า จด สองพันยี่สิบ นะคะ ราคาเพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ เก้าพัน บาทค่ะ เลขไมล์ใช้งานไปอยู่ที่ เก้าหมื่นสองพัน กว่าโลเท่านั้นนะคะ ลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง ห้า สาม เก้า สาม หก หก นะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้ฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ฟังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ